ชนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบหลีนิพนได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว มียศศักดิ์สูงส่งเป็นว่าเล่น มีหน้าตาเป็นดังเช่นนิมิตหมาย มีเงินทองร่ำรวยทันมากมาย มีความตายรออยู่สุดปลายทาง จากเมื่อตายใครเล่าจะเฝ้าเห็น จากเมื่อเป็นยังมาพบประสบสี มาตัวเปล่าทรัพย์สมบัติที่ไหนมี แม้ร่างกายกายีต้องสิ้นไป บุญและบาปที่เราทำนำสนอง นำเที่ยวท่องหันเหเฉลไหล บุญให้สุขทุกข์เพราะบาปขนาบไป กว่าจะได้มรรคผลดลนิพพาน